ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วพี่น้องจ๋าค่ะ อันนี้มาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ มาบ้านหลังหน่อยๆของมาดามแจ๋วนะคะเนาะ วันนี้มีหมู่มากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะผู้นั่งถ่ากิน ผู้เฮ็ดเวียกก็อยู่พุ่นล่ะอยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ ตะเว็นตกดินพี่น้องท้องฟ้างามๆมื้อนี้ ค่ะ มืดๆแหน่จักหน่อยแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังสวยงามอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วจ้ะ มื้อนี้มีหมู่มากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วก็เลยสิพากันมาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เฮ็ดอาหารฝรั่งเนาะมื้อนี้เนาะ ให้หมู่กินค่ะ ตอนนี้ก็ย่างหอมอยู่เนาะค่ะเนาะ ย่างเอาพี่น้องมันจั่งบ่ อ่าบ่มันเนาะ กับดีต่อสุขภาพ ถ้าเราสิใส่ผัดเอากับเนยก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าเราสิใส่ย่างเอาเนาะค่ะเนาะ มันจะสิบ่มัน ค่ะดีต่อสุขภาพนำเนาะค่ะเนาะ
C'est quoi, tous des vieux quoi? Ils ont des invités?
ลองปิ้งขนมปังเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสีสันสวยงามบ่จ้ะ
Mais Joseph, il
อันนี้ก็เป็นขนมปังเนาะ
Oh,
เพิ่นก็สิเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
la l'autre, c'est, mais il comprend pas euh,
เด้อ เปลี่ยนเป็นสีเขียว สีแดงสีม่วง
Ils ont dit, ils ont dit,
สีเหลืองไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ขนมปังที่เฮาปิ้งออกมาแล้วเนาะค่ะ เตรียมเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์เนาะพี่น้องเนาะ
L'autre connasse qui est
นี่ก็
il m'a dit,
เนื้อเนาะ
mais pourquoi oui, il
ที่คุณชาย ผสมไว้ แล้วเรียบร้อยสั่งไว้
Mais je dis, mais il vient là, mais il vient pas chez toi.
ปริมาณเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ
Qui a dit ça?
นี่ค่ะ
Laurette?
Et Joseph, il arrête de dire, écoute,
ก็เป็นครัวหน่อยๆของ มาดามแจ๋วเนาะพี่น้อง
ça je t'entends une dernière fois, ça c'est pas tes affaires, il faut pas entrer dans
เนาะ นะครัวน้อยๆที่ทำอาหารออกมาปฏิสิภาพ
Bah, pourquoi? Parce que moi je vais là-bas.
ประสิทธิภาพหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงคนทั้งซอยเนาะค่ะเนาะ
C'est ça qu'elle a dit, elle, Laurette?
Ouais, ouais.
มีหมู่มากินข้าวนำดูดูอ้าวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วอ้าวเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเด้งเนาะค่ะเนาะ
Faut pas que je les invite pas, cette.
อันนี้เขาก็ย่างเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ จักหน่อยเขาก็จะได้ไป ยัดใส่ใส่แฮมเบอร์เกอร์เนาะค่ะเนาะ เนื้อนี่เพิ่นก็ปรุงมาแล้วเนาะค่ะเนาะใส่พริกไทยใส่เกลือใส่หยังเข้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะให้มันมีรสชาติข้างในเนาะ แล้วเราก็จะเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์กันตอนเนื้อสุกแล้วเนาะตอนนี้ก็ย่างไปก่อนพี่น้อง อืม หอมห่วยๆพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะมาเตรียมขั้นตอนในการทำแล้วนะคะนะพี่น้องมาเฮ็ดแฮมเบอร์เกอร์บ้านนำกันเนาะค่ะเนาะแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้สั่งนะคะทำเอาเองเนาะค่ะเนาะนะพี่น้องมา T'as pas ketchup?
Oui, il est là.
Il est là.
Tiens.
ตอนแรกมาดามแจ๋วก็สิใส่เบิ่งข้องข่อยนี่เอาบ่มีอันส้อมติให้ข่อยติ
Pourquoi tu touches?
ใส่มายองเนสแล้วก็ก็สิใส่
C'est pas bien. Euh...
Qu'est-ce que on va savoir.
ใส่ ketchup เนาะค่ะเนาะ
Mmh.
ketchup ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังวะแล้วก็ใส่บักแตงเนาะค่ะ
Cornichon. Il y en a encore, je vous en recoupe, mais je sais pas si tout le monde en voulait, j'en ai pas coupé trop hein, pour la prochaine.
แตง โอเค แล้วก็ใส่เบคอนเข้าไปค่ะ
Bacon, j'en ai fait exprès plus.
แล้วก็ใส่เนื้อเข้าไป
Je vois que c'est bien parti le bacon.
ค่ะ
Hein.
Bah ouais.
ค่ะ
Il en a mis quatre, lui. En,
และข่อยก็สิ
Ouais.
deux en haut, deux en bas.
ใส่
Oui, j'ai mis quatre.
โอ้ หัวเสียงหัวไหมแล้วแต่ผู้ใดมักพี่
Deux en haut et deux en bas.
Ça fait longtemps que j'ai pas rigolé, wesh.
น้องใส่หยังก็ใส่เข้าไปเนาะใส่มูสตาร์ดเข้าไปแล้วก็ใส่ ketchup อีกรอบนึงอ๋อซอสมะเขือเทศโอ้เอิ่นก็บ่ถือจำบ่ได้ว่าชื่ออีหยังภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะสลัดอีลูสลัดโอโซนิยง
La salade, s'il vous plaît.
S'il vous plaît la salade ข้อยก็สิใส่หอมเจียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปหมักหอมเจียว จุ๊บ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 ใส่เข้าไปเยอะๆแล้วก็ใส่สลัดนะคะ นี่ก็ปิดชุบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จุ๊บนี่นะคะเอาธงมาปักค่ะธงสวิตกินได้ค่ะ
Ah.
นี่นะตา
Mais trop grand, tu m'as dit.
ของมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะกินได้พี่น้องมาตอนนี้มา
Oui. Deux fois, une fois, j'ai commandé deux fois cent quatre-vingts, ouais.
จวดนำกันจ้า
Oh putain.
แซ่บๆนำกัน
Il m'a ramené une- un truc comme ça, ouais.
Bon appétit
Oh, c'est pas vrai.
ท้องฟ้าสวยงาม โอ้ มีช่างมาตัดผมให้ที่บ้านเลยนะคะวัน นี้
Clara, est-ce que je peux demander quelque chose?
อ่าฮะ
Pourquoi t'as pas utilisé la tondeuse de, du poisson?
Parce que j'ai
เบิ่งพี่น้อง
Parce qu'il veut pas que je lui passe la tondeuse là.
อ่าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะถ้า เฮาบ่ไปร้านทำผมเฮาก็สิ
Tu voulais pas qu'on m'a...
Non?
ให้คนมาตัดผมอยู่บ้านให้เนาะค่ะ
On s'en fout, elle sait ce que je veux.
ถ้าเป็น หมู่กันก็สิถูกลงมาเนาะค่ะเนาะ
Qu'est-ce qui t'arrive aujourd'hui?
อันนี้เอ่ อ
Elle sait ce que je veux, laisse-la faire.
ก็เป็นหมู่กันอะ ตัดให้กันเองพี่น้องไปเฮ็ดผม
C'est une nouvelle idée de...
Et il n'y a pas de nouvelle idée, c'est toujours pareil, laisse-la faire.
อยู่ร้านก็ แพงๆพี่น้องจ้ะ
D'accord.
เฮาก็ประหยัดเอาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มันประหยัดดอกพี่น้องหมู่เขามาเจ้ามาตัดให้เนาะเพิ่นเป็นช่างทำผมนำพร้อมเนาะค่ะหมู่มากินข้าวอยู่บ้าน
Ya, ya, caca.
T'es belle chérie เอ้
Wow.
ยปาดคนงาม <laughs>
Non.
น่าเป็นครูสอนฟิตเนสด้วยนะ
On
T'as vu le doigt, t'as
คะเป็นช่างตัดผม
fait pas comme
vu le doigt,
มีร้านมี
ça.
ร้านทำผมด้วยนะคะ
t'as vu le doigt.
เออนี่ละหมู่กันที่มากินข้าวอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะพ้อกันอาทิตย์ละเทื่อค่ะ
Santé.
Santé ค่ะปูบูอ่าค่ะกินข้าวแล้วก็ตัดผมกันพี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็เป็นครอบครัวเล็กๆของเฮาเนาะค่ะเนาะอ่าอยู่ในต่างแดนก็ได้ค่ะ มาดามแจ๋วก็มาแจมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะขึ้นฮอดบ้านค่ะ ก็ได้หมู่นี่แหละค่ะ
Ce que j'ai fait au monde pour mériter des
เอาคลิป นี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
T'as gagné jackpot, ouais.
Je sais pas ce que.
ท้องฟ้าสวยงามแฮงพี่น้องถ่ายจากหลังบ้านเด้อค่ะเด้อสวยเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะฟังคุณสวยงามจริงๆนะคะ ท้องฟ้า เนาะแต่เป็นลงสีแดงๆงามๆพี่น้อง บ้านพบคำค่ะ